เสียงกุญแจดังปงลางปงลางปงลางปงปงลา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 ง
เย็นไม่รั่วชั่วชีวิตกับหลังคาเหล็ก พี ยู โฟม เมกาคูสตีลเปิดให้บริการพ่อแม่พี่น้องแล้ววันนี้ พิกัดบ้านหนองจันตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเย็นถึงใจไม่ลอกล่อนทนทานนาน ยี่สิบ ปีกับ พี ยู โฟม เจ้าแรกในอีสานเจ้าเดียวในจังหวัดนครพนมซื้อ พี ยู โฟม วันนี้รับฟรีของสมนาคุณมากมายซื้อ พี ยู โฟม วันนี้รับฟรีของสมนาคุณมากมายจากเมกาคูสตีลโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด โทรเลยโทรเลย
รถคันนี้วัยรุ่นกะบ่ขี่แม้แต่พวกขี่ยากะบ่ขี่ไปจอดไปทงหน้าสามมือกะบ่ลัก
พูดแบบนี้ไม่ให้กดลองด้วยนะ
ให้ยายว่าไง ไม่ให้บ่นไม่ให้บ่น